มาดูวัตถุดิบของเรานะครับ ก็จะมีปลาบู่ที่เราได้มาจาก ที่เราไปลงขายกันมาจาก อี พี ที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นต้นหอมผักชีนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับซื้อมาเป็นอย่างละกำนะครับ ก็มีพริกแห้ง หัวหอมกระเทียม นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไปตั้งหม้อกัน น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่เกลือไป ใส่เกลือไปช้อนนะครับ แล้วก็มะขามเปียกนะครับ ใส่ไป ตอนนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับรสดีครับ ใส่ไปเลย แล้วก็เครื่องต้มยำนะครับที่เราหั่นเตรียมไว้ ใส่ไป
Okay.
ปิดฝาครับรอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ปลาไป นะครับ ปลาบู่ที่เราหั่นไว้นะครับเดี๋ยวใส่ไปเลย ปิดฝาไว้ห้ามคน เปิดดูนะครับ เอาครับ
Okay.
เนื้อขาวดีจัง เดี๋ยวรอ สุกสักพักหนึ่งก็ตักขึ้นออกมาปรุงได้เลยครับ อ่ะสุกแล้วเดี๋ยวปิดแก๊สตักขึ้นมาปรุงกันครับ เดี๋ยวตักใส่ชามมาปรุงกันนะครับ เนื้อขาวมาก สุดยอดแห่งปลาแล้วครับ เพราะว่าปลาที่เราได้มาตัวมันไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่กินดีครับ อันนี้ การันตีเลยครับ ต้นหอมผักชีครับ ใส่ไป อย่าลืมครับ น้ำปลาครับ ก็มะนาวนะครับ ใส่หมดลูกเลย คนละครึ่ง เปรี้ยวสะใจแน่นอนครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ พริกทอด เราทอดไว้ อ่ะใส่ไป เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ ว่า จะเป็นยังไง ครับ ปลาบู่ธรรมชาติครับ สดๆ เนื้อขาวจั๊วะ นะครับเนี่ย เราเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้ พริกหน่อย คำใหญ่ๆไปเลย ครับ เนื้อหวานครับปลาสด
Okay.
เสียงเดียวเราได้มาตัวเล็กนะครับ คือเป็นปลาเนื้อดีปลาหนึ่งนะครับ ที่ต้องลองกินให้ได้เลย สำหรับใครที่ไม่เคยกินนะครับ เนื้อปลาคือ เราตักไปไม่เจอก้างเลยนะครับ เราหั่นบางหน่อยเราหั่นบ ก็สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วที่เรา ได้ปลามากัน เลยวันนี้ลองเอามาทำกินดู เป็นวิธีการต้มง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก มีเครื่องพริกขิงข่าตะไคร้ ต้มได้ เรา เน้นทำกินง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีพิธีอะไรมากมายครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้า อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ในคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนเราเจอกันครับ สวัสดีครับ อืมยอด
Okay.
ไปละมา ไป